อยากหัวแต่อันตัวตุ่นมาใหม่ๆ ครับพี่น้องเอฟซี โจงขาสั้นบ่เคยใส่ก็ใส่ บัดนี้จำนอแตนมา จำ
ขาลายๆ ซะเนี่ย
โอ้ย จำขโมมบัดนี้ขามันลายครับพี่น้องเอฟซี เห็นอยู่บ่หอยคันกัดขานั่นน่ะ แล้วมาโอบบาดนี้ครับ โอ้ย ครับ จากแป้งพับมันขาวๆ ทาลงไปบัดนี้ เหงื่อไหลลงมานะครับ เป็นโศกลงมา บัดนี้
ย้อย บ่ได้ว่าแต่ตัวตุ่นเด้ ทั้งอันสื่อทั้งอีหยังเด้เนาะ
คนมาหลาย ทั้งสื่อ คนมาหลายบัดนี้ นะครับ ทาเข้าไปบัดนี้ เหื่อทางออกบัดนี้เป็นโศกลงบัดนี้ โอ้ย เป็นประด่างประดาวเขาแล้วครับ มันไปแอบรักเขาบัดนี้ แอบรักผู้ชายคนหนึ่ง ไปแล้วครับบัดนี้ เพิ่นก็ไปแต่งพาข้าวพาน้ำให้เขา แล้วเอาถ้วยเอาชามซื้อแนวอยู่แนวกินไปเขา เสื้อผ้าเพิ่นก็อาสาซักให้เขาแล้วครับบัดนี้ บัดผัวอยู่เฮือนเด้บัดนี้ มึงเฮ็ดกินเองเด้อบักตายดับมึง มึงต้องเฮ็ดให้กูกิน มึงต้องซักกางเกงในให้กูกิน เพิ่นก็ไปนั่นแหละบัดนี้ ไปอาสา อาสาไปทำกับข้าว ไปซักผ้าล้างจานให้เขาอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ย กูก็ไปเลยเนาะ เขามาเฮ็ดหน้าที่ให้กูเนาะ เพื่อตุ๊กตากูเนาะ เพิ่นก็ไปแล้วครับบัดนี้ ไปแล้วบัดนี้เพิ่นก็ญาติเดียวแล้วก็อีห่าตำอีบุญบ่มีนั่นน่ะ กูจองแล้ว กูจองแล้ว เพิ่นว่า มึงบ่ได้อีห่า มึงอีบุญบ่มี กูก่อน กูก่อน เอ้า อีห่า มึงก็บ่มี มึงมีผัวเด้ ผัวก็อย่า เพิ่นว่า ผัวก็อย่า กูอยากได้ เพิ่นว่า นะ สเปคกูเลย เพิ่นว่า สเปคกูเลย เพิ่นว่า หมอผู้ชายในเครื่องแบบสเปคกูเลย โอ้ย หน้าตาก็หล่อ อายุยังน้อยอยู่ เพิ่นว่า โอ้ย นะครับ พี่น้องเอฟซี เพิ่นก็ญาติกัน
อายุยังน้อย ยศสูงแล้วบ่
ยศสูงแล้ว โอ้ กูจองเลย เพิ่นว่า เดี๋ยวนี่ล่ะ กูสิเลี้ยงมันเมา กูสิเมี้ยนเมามัน
มอม
กูสิมอมมัน โอ้ย เพิ่นได้ความคิด เพิ่นสิมอมมันก็มันเมาบัดนี้ โอ้ย ความคิดซุเพิ่นนั่นน่ะ นะครับ นะ แต่สมัยเพิ่นยังถืกกันไปนำกันบัดนี้ นะ เขาว่าจั่งใดล่ะ เขาว่าจั่งใด เขาว่าจั่งใด เขาว่านะมึงอย่าบ่อีบุญบ่มี เขาเอ่ยฮอดกูอยู่บ่ เพิ่นว่า เขามักกูอยู่บ่ นะครับ พี่น้อง เดี๋ยว กูสิบอกเขาดอก เพิ่นว่า ว่ามึงมักเขา โอ้ย ตายแล้วชีวิตทีนี้ในนิทานเรื่องนี้นะ มันก็พอฟังครับพี่น้องเอฟซี พอไปแอบรักเขาบัดนี้ โอ้ย ตายครับพี่น้องเอฟซี บ่เบิ่งหนังหน้าเจ้าของจักเม็ดเลย ไม่ดูสภาพตัวเองเลย หาเรื่องหาราวสิปาผัวบัดนี้ จ้า ว่ายังไงจ๊ะ น้ำไม่ไหลทำไงดีงับ นะ โอ้ย รักนะงับงับ บัดนี้ผัวก็อยู่ในข้างนี่บัดนี้ <coughs> ผัวอยู่ก็ยังกล้า บ่กล้าจะได้เนาะ นะ มันก็นอนฟังไว้แล้วบัดนี้ จ้า ว่ายังไงจ้า ทั้งยิ้มทั้งหัวบัดนี้ มันก็แปลกเลยเนาะ แม่นบ่พี่น้องเอฟซี โอ้ย เซิงตอนเมาเพิ่นสิว่าจั่งซั้นแล้ว <laughs> ตอนเมา เอาดันๆ 500 ไลค์นะครับ ดันๆ ยอดไลค์ด้วย เพิ่นก็คิดว่าจั่งซั้นแล้ว เสร็จกูแน่นอนคืนนี้ เพิ่นว่า กูสิเมี้ยนเมามันคักๆ กูสิเซิงคักๆ เพิ่น <laughs> เอามันผิดกลิ่นเด้ครับพี่น้องเอฟซี กูสิเมี้ยนเมาคักๆ เลย กูสิเซิงแบบคักๆ เลย เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย ซั่นบ่ก็บ่ใส่น้ำหอมล่ะครับพี่น้องเอฟซี นะ เพิ่นเอาสเปรย์ สเปรย์สีจิ๊ดๆๆ เลย เพิ่นว่า เห็นบ่ นะครับ เพิ่นก็พาได้ไปเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ มันจั่งสิหอมบัดนี้ โอ้ย ครับพี่น้องเอฟซี ว่าพื้นน้ำหอมน่ะพี่น้องเอ้ย 3 กิโลก็ยังได้กินอยู่ <laughs> เพราะน้ำหอมบาดนี้ <laughs> โอ้ย ตายเลยนะครับ ผัวก็ผิดแปลกแล้วบัดนี้ เฮ็ดหน้าแดงแล้ว มันได้ซื้อแว่นมาใส่แล้วบัดนี้ คิ้วบ่ดำก็มันบ่ทันเนาะ สั่งของในลาซาด้าบัดนี้ จกในท่อไอเสียบัดนี้ ทาแล้วบัดนี้ หน้าบ่แดงก็ไปเอาสีย้อมสาดมาทา <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอฟซี <laughs> มันเป็นแบบนั้น นะครับ ใช่ไหม มันจะรักสามเศร้าหรือใส่สามซ่าก็ไม่รู้นะครับ พี่น้องเอฟซี <laughs> ไม่รู้รักยังไงผมก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าผมรู้ ดูแล้วก็ โอ้ย ครับ ก็จะบ่แม่นธรรมดาล่ะ คนเฮา มีผัวอยู่ก็จะไป โอ้ย ยังจะไปสะดิดสะดิ้งอยู่ แต่ไม่ดูหนังหน้าตัวเองนะครับ ไม่เจียมกะลาหัวตัวเอง นี่แหละคนเราน่ะ มันลืมกำพืดตัวเอง มีผัวอยู่ดีๆ ก็ยังไปเลิก เห็นไหม คนมันขวาง กดเอายางไปดีดแตดบัดนี้ ตายแล้วชีวิตทีนี้ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ มันไม่ได้ธรรมดานะ มันก็ม่วนกุ๊บแหละครับ หลิ้นเงินหลิ้นคำเนาะ เงินก็ได้มาจากไหน เงินได้มาจากการขอทาน หลิ้นเงินหลิ้นคำแล้วบัดนี้ ไม่รู้จักคุณค่าของเงินทีนี้ ม่วนกึบก้อมแล้วครับ เงินก็ โอ้ย บัดนี้ ทองบัดนี้ครับ ตัวตุนเอาไปจำนำเพิ่นได้ทองนั่นน่ะ ตัวตุนไปจำนำเพิ่นเด้อ โอ้ย บ่อยากเอามาก็ได้ บ่ถ่ายแฮงคัก เป็นของที่ระลึก เพิ่นว่า ของที่ระลึก ขนาดตัวตุ้นยังไปจำน้ำมันเด้อ ทองนั่นน่ะ ยังไปจำน้ำมันไหน แต่ว่าจั่งใด แป๊บเดียว ได้ซื้อที่ซื้อทางทีนี้ อะไรครับ ป่าบง ป่าอะไร ป่าสงวน ซื้อที่ปลูกยาง 25 ไร่ ล้านกว่าบาท ซื้อที่บ้านนายออีก บ้านนายออีกนะ เกือบล้าน ซื้อป่าสงวนอีกบัดนี้ อะไรพี่รัตนา อะไรให้จระเข้เอารูปมันมาตอนตุ๊กตาใหม่ๆ มาสิ ว้าย ครับ เบิ่งบ่ได้แล้ว ส้นตีนข้อยขาวกว่าครับ บ่ซื่อๆ ไป ขนาดผมตากแดดตากลม แม่นอกไส้ผมว่าผมอะไร ผมโทรม ว่ากูตากแดดเนาะ กูยังมีโอกาสขาวเด้อ ขนาดกูตากแดดเด้นี่ เสื้อแขนยาวก็ไม่ได้ใส่เด้ผมนี่ ตั้มคนลึกลับอะไรนี่
หมวกก็ไม่
มายินดีต้อนรับเนี่ยเหรอ
คนใดล่ะ
คนลึกลับ มายินดีต้อนรับเนี่ย อะไรคนลึกลับ
คนลึกลับมาเหรอ ไหน ไม่เห็น
ไม่เห็นเลย
อ๋อ มาแล้ว
บ่ โอ้ หวัดดีครับ คนลึกลับบ่ หวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ หวัดดีครับ คนลึกลับเนาะ
แอดมินข่อยบ่อยู่ อยู่อยู่บ่วะ
หวัดดีทุกคนนะ
แต่บ่จีบแอดมินข่อยบ่
นี่มันเป็นแบบนี้เด้อครับพี่น้องเอฟซี เห็นบ่ มันเป็นจั่งข่อยเว้าปั๊บแบบนี้ มันก็ไปมักเขา บัดนี้ผัวมี บ่คือขวางตายดิอีห่ามึง
มาฟังนิทานบ่ คนลึกลับ
โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอฟซี ไปมักเขาบัดนี้ ตัวตุ้นก็ไปมักเขา นักข่าวก็ไปมักเขาอีกบัดนี้ โอ้ย ไม่ดูหนังหน้าตัวเอง ข้อยก็ยังเว้าอยู่ มักไปหมด บัดนี้อยากป๋าผัวแล้วหาทางบัดนี้ ป๋าซะบ่ ป๋าซะบ่ <laughs> นะครับ
ยามยิ้มหัวติงงึก
ยามยิ้มละค่อยแข็งงึกๆ เพิ่นก็ว่าแหละครับพี่น้อง
เห็นแล้วคึกคึดไปหอตินะ
ป๋าซะบ่ ป๋าซะบ่ ผัวก็ ไผโทรมาน้อ คือเว้านำเขาม่วนแท้ เพิ่นก็ว่าแบบนี้นะ ผัวเพิ่นก็ได้ จั่งแม่นบ่แคละบัดนี้ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ผัวเพิ่นก็ได้บัดนี้ เพิ่นกับเมีย
บ่ได้เอาหูโตงค่ะ
เมียเด้ ป๋าซะบ่ ป๋าซะบ่ นั่นแหละบัดนี้ <laughs> โอ้ มันก็เอาใส่กันอยู่หั่นแหล้วบัดนี้ <laughs> <laughs> เออ นะครับพี่น้อง เอาผัวไปเผา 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 แล้วเปิดเพลงขึ้นมา <laughs> เออ มันกินแต่เหล้า มันกินแต่เบียร์ บ่สนใจลูกเมีย <laughs> โอ้ย ตายแล้ว ก็ใจแตกส่ำเฒ่า มันจะบ่ใจแตกส่ำเฒ่าจังได๋พี่ ไปเจอแสงสีวิไล ไปเจอเจ้าหน้าที่ เออ นะครับ ไปเจอเจ้าหน้าที่ ไปเจอคนดีๆ ไปเจอคน ไปเจอสื่อ เจอสังคมใหม่ เจอแสงสีวิไล ใจแตกส่ำเฒ่าบัดนี้ บ่เว้าได้สุข่อยมันใจแตกแต่ยังน้อยเด้อนะครับ มันผ่านอะไรมาเยอะบัดนี้ ว่าพื้นเธคพื้นบาร์บอกเขาไปคู่มื้อ <laughs> นะครับ ไปเรียนหนังสือบัดนี้ ตี 5 มา
ไปเรียน เงินหมดตั้งแต่วันจันทร์
เออ หมดแต่วันจันทร์นะครับ เออ สะเลาบัดนี้บ่ได้เปลี่ยนได้เสื้อผ้านะ ม.5 พัน สะเลาชุดกางเกงไปต่อเลย ไปโรงเรียนต่อ
สมัยเฮาเรียนเนาะ ไปพากันหามกันออกมาจากเธคจากบาร์
แม่นครับพี่น้อง เอฟซี เป็นแบบนั้น
มันคือมันไม่ มันต่างกันนะ การที่ใจแตกตอนวัยรุ่นกับใจแตกส่ำเฒ่า ตอนวัยรุ่นมันสามารถกลับตัวกลับใจได้
แม่น เด้ เพราะว่าหมดเรียนแล้วก็หมดม่วนล่ะครับพี่น้อง ที่มันเป็นแบบนั้น
แต่ว่าคันว่าเพิ่งมาใจแตกส่ำเฒ่านี่มันถอนคืนบ่ได้เด้ เออ มันถอนคืนยากได้ บ่แม่นบ่ได้ดอก ยาก
จ้ะพี่น้อง